บอสณวัฒน์ตกใจทุกคนก็เสียดาย PD มิสแกรนด์ระนอง เตรียมแถลงข่าวปลดแบมไพลิน เจ้าตัวรับขอสละตำแหน่งจริง จากกรณีกระแสข่าวสะพัดแบมไพลิน มิสแกรนด์ระนอง สองพันยี่สิบสี่ เตรียมสละสิทธิ์ออกจากการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุด PD มิสแกรนด์ระนอง ได้โพสต์ชี้แจงเรื่องการปลดแบมไพลินจากตำแหน่งว่า ผมในนาม PD มิสแกรนด์ระนอง ขอแถลงข่าวเรื่องการปลดแบมไพลิน ออกจากตำแหน่งมิสแกรนด์ระนอง ในวันที่ สามสิบ มกราคมนี้ เนื่องด้วยขณะนี้ผมทำธุรกิจอยู่ที่ต่างประเทศ และมีเรื่องเอกสารสัญญาที่ต้องตกลงกับน้อง ยังไงจะรีบแจ้งให้นะครับ ด้านบอสณวัฒน์ได้ไลฟ์ขายของ และตอนหนึ่งมีแฟนนางงามถามถึงกรณีแบมไพลิน โดนปลดฟ้าผ่า ซึ่งบอสณวัฒน์ได้ตอบว่าไม่ได้ปลด แต่น้องขอยุติไม่ได้ปลด สิ่งหนึ่งที่บอกได้เกี่ยวกับแบม คือไม่ได้ปลด น้องมีความจำเป็นที่ไม่สามารถไปต่อได้เราไม่ได้สั่งปลดมิสแกรนด์ระนอง PD ก็ไม่ได้สั่งปลด แต่น้องไม่สามารถไปต่อได้ด้วยเหตุผลจำเป็น เราได้ผ่านขั้นตอนคุยกันมาประมาณ สิบ วันแล้ว ทุกคนก็คงเสียดาย เราและ PD ก็เสียดาย รู้สึกตกใจก็ค่อนข้างมีแฟนคลับค่อนข้างเยอะ เขาก็มีการโปรโมตตัวเอง มีการสร้างด้อมไปค่อนข้างเยอะแล้ว และได้มาร่วมกิจกรรมกันหลายกิจกรรมแล้ว น้องก็ไม่ได้มีปัญหาเกเร เราก็พยายามเข้าใจ ขณะที่แบมไพลินได้มีการไลฟ์ ติ๊กต็อก ว่าเหมือนตามที่บอสพูดแบมขอสละตำแหน่งมากกว่าในการดำรงหน้าที่ เดี๋ยววันที่ สามสิบ มกราคมเรามาแถลงกันว่าเหตุผลอะไร ฝากติดตามด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเจอแบมในมุมไหน ก็ขอให้ support เป็นกำลังใจให้แบมในทุกๆด้าน ทุกๆงานที่ทำนะคะ ขอบคุณบอส ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่เอ็นดู